ฉันก็ยังรักเธอ
คุณน้องคะ คุณน้องเชื่อเรื่องแบบนี้ ด้วยเหรอคะ
เดียนเชื่อนะคะว่าดวงวิญญาณของสามีเดียนเนี่ย มีอยู่จริง
จริงเหรอคะคุณน้อง แต่คุณพี่ว่าไม่มีหรอกนะคะ
มีสิคะคุณน้อง
โอ้โหคิดเป็นตุเป็นตะไปนะคุณ
น่ากลัวจริงๆนะคะ
โอ้ยพอแล้วค่ะคุณน้องทั้งสองคนพอแล้วค่ะ
ค่ะคุณน้อง
ก็เหมือนจริงนี่
นี่พูดถึงเนี่ยสงสารคุณอาสุวิมลเขาเหมือนกันเนาะเขาคงอยากจะเจอสามีเขาอะ
อืมทำไงได้อะพี่จีก็พวกเราไม่มีใครมองเห็นดวงวิญญาณของสามีเธอเลยอะ
อืม งานเนี้ยนะเจ๊เล้งมีงอนแน่นอนอะ แกคงเอาเรื่องพวกเราไปโม้ไว้เยอะ
หน้าแตกสิไม่ว่าดีแน่ๆที่เขาไม่หาว่าพวกเราเป็นสิบแปดมงกุฎ
อืม
เอาเฮ้ยครับ
อะไรคิม
โทรศัพท์
ทำไม
ไม่รู้เอาไปลืมไว้ที่ไหนอะ
เอ้า
อยู่กับพวกเธอเปล่าในเป๋าเปล่า
ลองโทรเขาสิ
ไม่มี
รู้หนูอ่ะงั้นเอามายืมโทรก่อนดิ
เอ้าเอาไปโทร
ฮัลโหล นั่นใครอะครับ อ๋อ ผมคิมหันครับพอดีผมลืมโทรศัพท์เอาไว้นะครับ อ๋อครับโอเคครับ ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ฉัน ลืมไว้ที่บ้านคุณอาสุวิมลนะ
ไปไปไปรีบเอาเลย
เออไปเลยค่ะคุณน้อง
ตามจังเลยโอ้ยไปด้วยกันเลยดิ
ตลอด
คุณน้องไปเองสิคะ
โอ้
เสียเวลา
สวัสดีครับ ผมคิมหันนะครับกลับเอาโทรศัพท์อะครับ
อ๋อเธอนั่นเองเข้ามาก่อนสิ
ครับ ขอบคุณครับ
นี่ค่ะ เธอลืมไว้ในห้องน้ำ
ขอบคุณนะครับที่เก็บเอาไว้ให้
ไม่เป็นไร จะดื่มอะไรหน่อยไหม
อ๋อไม่ดีกว่าครับผมกลับก่อนดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเออประตูอยู่ทางนู้นค่ะ
อ๋ออ๋อครับ คุณอาครับ นี่รูปใครอะครับ
คุณอานนท์ไงคะสามีที่เสียชีวิตไปแล้ว
เฮ้ย
เป็นอะไรคะ เกิดอะไรขึ้นคะ
เอ้า หายไปไหนแล้วอะ
เป็นอะไรคะเกิดอะไรขึ้น
เออ ไม่มีอะไรครับ ผมตาฝาดไปนะครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยฉันไม่ได้ตาฝาดนะเว้ยฉันเห็นจริงๆฉันเห็นผีแล้วเว้ย
เป็นไม่ได้อ่ะนายเนี่ยเห็นผี
นั่นดิคิมนี่น่าจะเห็นดวงวิญญาณเป็นไปไม่ได้หรอกโมปะเนี่ย
เอ้ยจีจีเป็นไปได้ดิแล้วก็เป็นไปแล้วซะด้วย นี่ไงล่ะที่เขาเรียกว่ามองเห็นทีหลังดังกว่า <laughs> จำได้เปล่านั้นที่ฉันบอกเธอไปอ่ะ ฉันกะไว้อยู่แล้วสุดท้ายเรื่องก็ต้องลงเอยแบบนี้ นี่ถ้าซื้อหวยนะถูกไปแล้ว <coughs> ต่อไปเนี่ยพวกเรา ก็เท่าเทียมกันแล้วนะครับ สาวๆ ถ้าเกิดมีใครอยากให้ช่วยเนี่ยก็บอกไอ้คิมหันได้เลยนะครับ ว้ายมองเห็นผีแล้วเว้ย
เฮ้ยแล้วจะดีใจทำไมเนี่ย
นั่นดิ
คิมตอง
สวัสดีครับ คุณสุวิมลจิตนานนท์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คุณสงสัยใครบ้างไหมครับ
ดิฉันอยู่บ้านคนเดียวไม่รู้จะสงสัยใคร
ไหนเจ๊เคยบอกว่าคุณอาสุวิมลเขาก็รักสามีเขาจะตาย
ตกลงคุณอานนท์เนี่ยเขาคือสามีที่หายสาบสูญไปจริงๆเหรอครับ
หมวดแน่ใจเหรอคะ
ก็ไม่แน่ใจหรอกครับ